ดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับการมาเล่นเกมกันนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นมาครับเอาชีวิตรอดแล้วผมก็คือแบบ ไหนๆก็บิดคนดูแล้วไหนๆก็ไม่ได้ทำนานแล้ว เราก็จะมาเอาชีวิตรอดครับผมแต่ผมก็ลง mod เสริมนิดหน่อยนะ นั่นแหละ แล้วก็ลง mod shader ด้วยโอ้ยแยงตา
แล้วทำไม
มาเรามาอยู่กับน้องผมนะครับผม ถ้ามาบิ๊กละอุ้ย
ไอ้
เสียงดังว่ะ ไอ้นี่ มึงเจอกู เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
creeper แม่งลอยอยู่บนอากาศ ไปไปดิ
ทำ ขวา
เอ้ย อย่าด่ากูนะหนุ่มเอาไม้มาก่อน
เอามาแล้ว ต้องกระโดดเฮีย
ทุกคนอาจจะเห็นแบบผมพูด
กูเจอของหลังด้วย
ไหน
จะได้มีเบื้องด้วยดูดิมาตรงนี้ดิมาตามกูดิ
ผมมีแบบหมดแผนที่อยู่
ดูดูเหลือง
อุ้ยมาค่ะ
เหลือง
มาค่ะ
ตุงแดงแล้ว
อะไรลุงดิง
กูจะได้แล้วอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันโอ้โหที่สปอนมาเปิด
แตก
เฮ้ยจะตายโง่กูจะตายโง่แล้วกูจะตายโง่แล้วกูจะตายโง่แล้ว
ตาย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  ตายตายอยู่ไหนอยู่ไหนตายยัง ด้านล่างเหรอ
ด้านล่างกับมึง มึงเอามากินขึ้นมาเอาอะไรมากูกินหน่อย
มาก็คือทุกคนถ้าเราตายคือของตกเลยนะทุกคนบอกตรงใครตาย
กูอะไรให้กูกินหน่อย
ไหน
อะไรเนี่ยเอามาลูกกูเหลือหนึ่งชีวิต
ไม่ให้โว้ย
ไป แต่ต้นเสียงดีเลยนะเว้ย
มา ว่าของข้างกูไม่ได้หรอมั้งเอ้ยมีไม้ด้วยลืมไป
มึงทำ ได้แหละ มึงตั้งแหละ
ปักก่อนปักก่อนปักทอดปักทอด แล้วขุดไม้
หาท่าหาท่า
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูเจอคลิป
กูตกใจหมดเลย โอเคทุกคนเรื่องจากเราอยู่ที่นี่เราไม่มีไม้นะครับผมให้โอเคโอ
มีนะโอ้โหไอ้เหี้ย creeper
โอ้ให้โอ กูไม่ไหวแล้วไอ้ไม่เอาเลาะไม้เลาะไม้เลาะไม้
creeper
creeper พ่อง อะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอกไอ้ห่า แต่กูไป
บอกทุกคนจากไม้ยังไม่แปรรูป
เอาขนมปังมา เอาขนมปังมา
เอาไป เอาอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อ้าว
กูหิวจะตายอยู่แล้ว
มาพี่มาบัดดา เอ้ยอย่า ดาบเพชร ไม่ใช่ดาบเพชรดาบเหล็ก
ดับ
อ้าวเชี่ยลืมไป
อ้าว
ลืมครับ โอ้ย
ตูตูมองเห็นกูแล้วนี่ไหนอะบอสมานี่นึกก่อนแล้วกูเจอก่อนนะเว้ย กูลืมครับที่ขุดมา
โอ้ยมันตายแล้วมันโคตรฟินเลยน้ำแตกแล้วกู
อี
เอ้ย
ได้
โคตรมืดเลยทุกคน
โคตรเซ็งเลย โอ้ยถ้ำไม่ใช่ถ้ำหนีเหมืองอย่างใหญ่เลย
ไม่ใช่ซอมบี้
เหมืองอย่างใหญ่เลย
ไปดีกว่าแล้วมึงไปตรงนั้นเลยทำไมวะ
อ่ะมานี่
มึงมา อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย มึงมาหากูหน่อยได้ไหม
ไม่มาโว้ยกูก็อยู่คนเดียวเดี๋ยวสัตว์มืดกว่าด้วย
เนี่ยกูเจอมึงละ มึงมานี่มานี่ขุดเหล็กเฮ้ยไม่ใช่เหล็กดิเฮ้ยต้นไม้
กูไม่มีที่ขุด นะ
มีขวานปะ
กูไม่ใช่ละบ้ากูเจอของดีว่ะ
แล้วเดี๋ยวมึงเอาตัวค้ามาเปล่า
ไม่ได้มา
อ้าวเดี๋ยวกูขาบดาบหินให้นะขาบดาบหินขาบดาบหิน
เดี๋ยวกูจะคาบดาบหิน มึงมานี่ดิ
แบบบังตามากเลยทุกคน
หำบังตา หำบังตาบังตอ
มอดหินแตกเนี่ย โอ้ย พูดลงไปมึงอ่ะ
หำบังตา โอ๊ย คันจมูก มึงตาโทษอีก
ตั้งเขาทำไมวะ
กูไม่ได้มองเห็นมันมึงนะโว้ยกูไม่มองเห็นมันมึงกูมองมันมืดหมดเลยอ่ะตั้งโทษสิวะเออแค่นั้นไหนง่วง มึงว่า
ออกไปข้างนอกก่อนไหม เฮ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวเพิ่งฮะ
แต่ว่ากูเจอที่ดีๆกว่า
ไหน
ตอนที่กูมามันมีสองทางเข้าตามมา
มานี่ก่อนมะ
อะไร
เดี๋ยวเพิ่งนะมันจะตอนคืนแล้วอ่ะ
ตามมาไอ้ตาแล้วกู
เอาไปเอาเข้าไปเอาออกมาเข้ามา
แล้วมึงจะตีกูตายกูเจอโดนตีทีเดียวกูตายด้วย
โอเคจบโอ้
มีอาหารไหม ตั้งโต๊ะหน่อยเออมีอาหาร ตั้งโต๊ะสิ
นี่
ไอ้บ้า
อะไร
เนี่ยไหนว่ามึงมีอาหารไหมเนี่ยโอ้
ไม่มึงมองเห็นไหมตาหัวร้อยควายน้อง
ไม่มีอาหารเหรอ ก็กูเห็นนะแต่มึงไม่มีอาหารมา
เอากู
แม่กูเป็นตักกะปัว
แล้วมึงไม่ได้ครับโอ้
อะไร
ขวาน
อะไรไม่ได้ความ ว่า
ขวานอะ
ได้กว่า
ขวาน อ่ะครับผมให้
นะ
แล้วมึงเอาโอ้มีตั้งแต่แรกแล้วไม่บอก โอ้ยถ้ามึงตีกูนะ
เดินคุยเกม บอกมีที่ขุดไม่ฟังเฮ้ย แสบจมูกแสบจมูกเหลือเกินโอ้โหเหี้ย แดงก็ เราก็ยอมเราจะอดตายแล้วกดไลค์เพื่อส่งอาหารมาให้เราหนึ่งกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดติดตามด้วยนะและอย่าลืมกดไลค์ด้วย
ก็จริงก็จริง
เรากดไลค์เพื่อเอาอาหารมาให้เราและติดตามเพื่อนำเสบียงมาให้เรานะครับ
ว่ามันเป็นไปไม่ได้อะเราตายหาจบเฮ้ยเจอตุ้นดุ้นเลย
มึงตั้งอะไรตรงนี้หน่อยท็อปเนี่ยตั้งท็อปมาหน่อย
ออกไปดิ
เราจะรอดไหมคืนแรกเดี๋ยวแม่งก็ไม่รอด
ว่ามึงจะโดนฟันกูตาย หรือว่าเราจะใช้
คืนแรกแม่งอาจจะไม่รอดเลย
สูตรมาครับ
เรา แล้วทำไมหลอดอาหาร เยอะขนาดนั้นกูเหลือแค่2หลอดกูก็จะเดทแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อครับน้อง
ไม่เชื่อ
นะ
ดูโทรศัพท์กูดิเนี่ย ไอ้เหี้ยน้อยกว่า
พวกเราจะอดตายกันหมดพวกเราจะอดตาย
ตา กูอะทรัพยากรน้อยเลือดน้อยกว่ามึงทุกประการเลยโว้ย เฮ้ยมึงตั้งทำไมเนี่ย
เสือครับน้อง
เอ้ยรถเก็บของเหรอ โอ้วัด
โอ้มันก็ฟิน
เรามาส่งเนี่ย
พูดได้หมดเลยคน EP นี้บอสต้องไม่ตายฟรี
EP หน้าเราต้องไปเยือน
EP หน้า
เกาะเลย
เราต้องไปหาต้นไม้ที่เป็นแหล่งให้ได้ สัตว์เฮ้ยจะทำเลย มาผำช้างน้อย
เนี่ย
อ่ะจับลิ้น
เฮ้ย นี่ยังไง หิวอ่ะแล้วกูจะ ข้างเขามีอะไร
โอ้ ไม่มีทอง
ว่ามึงฆ่าเขา
ไม่ต้องฆ่ามันไม่มีมันไม่ดรอป
มันดอกเนื้อกระต่าย ฆ่าดิมันดอก
ข้างเข้าอยู่ไหนวะ
ด้านหลังมึงตะเกีย
ไอ้ห่า
มานี่มาดูกูฆ่าดูฝีมือเด้ของกูเด็ ฆ่าตอนแรกก็เดทพาที่แล้วอ่ะ แต่ เอออ๋อ ตีกูเดี๋ยวกูขอของแท้
ไป
ไปแค่มันเจอ
ให้เรื่องมึงเท่ากูไง ทุกคนอาจจะเห็นคลิปมันล่าช้าไปหน่อยนะ
ไม่ เลือดกูไม่ได้เท่ามึง
พอดีว่านะ
มึงดูเลือดกูก่อน
โอ้ย
เออ
ไม่ตรงนี้มีถ้ำด้วย
อย่า ไปแต่ว่านะ
ถ้ำหลอก
เอาตะบ้าแต่ว่า
บอกถ้ำหลอกมึงได้ยินเหรอไอ้น้อง
โอ้ ฮะ
เฮ้ย เราลงไปถ้ำของถ้ำไหม
เอาดิ
เราลงไปถ้ำหูออกไหมมา ลงมา เอออ้าวเอ้ย
ให้หาอะไรกินก่อนนะ
ฮะ
โอ้
ทำของจิมเอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงตาย
กูไม่ได้ตั้งใจ ก็มึงกูกะว่าจะตีข้างคาวแล้วมึงเดินมา
มึงไม่มารอกูก่อนเลย
กูจะตีข้างคาวเว้ยมึงเดินมาพอดีอ่ะ
แล้วมึงอย่าเพิ่งตีไม่
ไม่ได้เว้ย
มึงเอาของกูคืนมาเลยนะ
ไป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 
เนี่ยกูอยู่ตรงข้ามตรงเดิม
อ้าวอ้าวอ้าวมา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 นี่มานี่ เอา
แม่งจะตีแล้วมะเขืออะไรเนี่ย มึงเอาดาบเอาแนมแท็กกูมาเอาทองกูมาด้วยเพราะกูมีทองต้อง4
จบ
ชิ้น
กูไม่ให้ ไปละ
ไอ้สัตว์ที่ได้ทาน
เฮ้ยตรงนี้มันมีถ้ำแต่มันก็ไม่ใช่ถ้ำไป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  ทางนี้
ไม่ก็ขอแล้วว่ากูตามเลยไม่ได้ผม
อย่าควายเหมือนเดิมนะ ไอ้เหี้ยตะกี้มันโคตรพีเลยทุกคน
โอ้บ้า จะแข็ง โอ้
โอ้ ไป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 โอ้
โอ้ยนะมาบอก
ไอ้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกูขอ
บักอะไรกูบักอีกแล้ว
สมควรตาย
สมควร ปากอะไรไอ้คุกไอ้ข้า ข้าไม่ถูกต้อง
โอ้ยปากเด้ไอ้หนุ่มไปไปไปทุกคนละไป อย่าไปก็อย่าเข้าไป เด็กลูก double kill เด็ก
เด็ก double two kill อ่ะเฮีย double kill ไอ้สัตว์เด็กเอ้ยกูเกลียดเด็กคนนี้
เหี้ยเด็กแม่ง double kill กู
ไอ้กูถึงเกลียดไอ้เด็กแก่วะเนี่ยกูถึงเกลียดเด็ก
ไอ้เหี้ยกูถึงเกลียดเด็กแม่งเด็กวิ่งกับปวดเราได้ด้วยวะแม่งเด็กตีแม่ง
เด็กว่ามาเร็ว
มันฆ่าเราได้ไงวะหรือว่ามันตีไข่เราวะ
โอ้ย
เหี้ยโอ้ยอย่าเก็บดาบเด็กกูอย่าเก็บของหินกูอย่าเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บกูโยนให้ง่ายกว่าขอเก็บแล้วก็ฮุบไปเลยจบแค่นั้นแหละลาก่อน มันมีของตกแล้ว
นี่ผ่าน มาดิ
มาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนมานี่มานี่มานี่
มาให้กู แม่งไม่ผ่านระหว่างที่จำกู สติจำใจมาทำสูตรกู
บิ๊กมันเหมือนมีอะไรอยู่ใกล้ๆเราเลยอะ
มา
แล้วกูโดนตีไงจากคนบางคน
เฮ้ย
นี่ไง
เหี้ยอะไรกันครับ
ไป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 ตรงนู้นไปตรงนู้นมานี่มานี่มานี่ ไม่ต้องห่วงไปไปไปลงมาเลย
ไม่เลิกไป
เห็นไหมทาง มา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  อย่าเพิ่งได้เพิ่งได้เฮียจอนนี่ กูกำลังลงไป
เฮียตอนนี้กูจะจอ
กูเจอต้นไม้ แล้วกูมาถูกทางเปล่าวะ
มาแล้ววะมึงมาตามมานี่ดิกูรู้ว่าไปทางไหนไปทางไหน แล้วมึงหลงทางในเม็กซิโกอ่ะ
ฮะ อะไรคือลงทางในเม็กซิโก
มึงไปทางไหนของมึงอ่ะนะ
อะไรทั้งหมดมาให้ด้วยของหิน
โอ๊ ยดู
เร็วๆ เฮ้ยไปมาเร็วเตรียมย้ายเอาของออกไปทั้งหมดเลย
เออ มึงนะเอาไปก่อน
เอาให้หมดเลยมาให้หมดเลย
หมดอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ โอเคแล้วผมก็รอน้องผมมาอยู่ผมก็เลยเข้ามาหลบตรงนี้ อยู่ไหนอยู่ไหนน้องรัก ไปไปดูเราจะไปหาภารกิจเราต่อในการหาต้นไม้ เฮ้ยไอ้กูไม่เอายุ่งกับไอ้กระดูกอะไม่เอากระดูกไม่เอากระดูก
ระวังนะ
มึงเดินเข้ามาหากูเลยว่ะ
บ้านระเบียงแม่งเต็มเลยอ่ะ
มึงรอก่อนไหม
รอดิ
อะไรอยู่ไหนวะ
ของโง่
ฮะ ไอ้นะ มึงรอก่อน
ปลา
เฮ้ยไอ้ที่กระดูกกระดูกกระดูกไอ้ไม่ใช่กระดูกแมงมุมผู้ผิด
กระดูกแม่งไร้กาจกว่าตอมบี้เปอร์อะไรต่างๆนานา
เออแม่งมันคือ sniper แห่งแดนสนธยา
เอ้ยด้วย
แป๊บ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 
แต่ มาแช่ โอ้ยบังด้วยโอ้ย ชิบหายแล้วพี่กูแตะ โอ้ยเพื่อนกูแล้วตามหัวใจ
มึงมามึงมา แมงมุมเรื่องอะไรข้องใจหรอครับ ครับ
เออ
ครับ ครับครับครับ
ไปบัส
ครับครับ
บัสทำไมพี่กูถูก
มึง ยำกระหม่อมมึงมาเอ้า นึกว่าเด็ก นึกว่าเด็กนึกว่าเด็ก เหล็กไปกู
โอ้ยด้วย
มันจะมากัดซอกกู มันไล่กู
มันกูเป็นฝูงอ่ะมันเล่นกับกูหนึ่งตัว มันเล่นกับเราทุก มันเล่นกับเราหนึ่งตัวโว้ วัด มันหนึ่งตัว มันเล่นกับ
มาแมงมุมเหรอ
มันหนึ่งตัว
แมงมุมไอ้แม่ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มาดิมึง โอ้ย มาดิ
มาดิ
เออ มาดิมาดิ
ไปแล้วไป
โอ้ตะกี้ตะกี้ โอ้ยมันยิงกูโดนด้วย มึงเก็บของเลยใช่ไหม
กูยังไม่เก็บเลยเอา
งั้นก็ไม่ต้อง ไม่รู้กูได้แล้วดาบเหล็กดาบเหล็กเข้าตัวกูแล้วแม่งตายทั้งวันกูบอกตรง แม่งตายทั้งวัน
นี่เด็กเมื่อกี้นี่โคตรฟินเลยเว้ย มึงต่อมามึงต่อมามึงต่อมามึงใช้บล็อกที่สามต่อ
เพราะอย่างทั่ว
ต่อไปต้องเป็นปีนได้เลย แม่ต้องบอกมันปีนได้ด้วยเว้ย
กูรู้
แต่มึงก็แค่ต่อแบบนี้เปิดกูมันก็ปีนขึ้นมาไม่ได้แล้ว
ซอมบี้ซอมบี้
โอ้
แม่งเยอะมากเลยทำให้กูค้างอยู่เนี่ยตอนนี้ค้าง เอา หำเหลือแต่หำแล้วตอนนี้กู เหลือแต่หำไม่มี โอ้ยแตกเลยครับโอเคทุกคนอย่างนั้นก็ตอนเช้าเลยเหรอวะ
โอ้ยเฮียเนี่ยอ๋อ
โอ้ยโลกลุกโลกลุกบรรลุแล้วครับบรรลุธรรมแล้วบรรลุธรรมชั้น7
ระเบิดทีทีดิ
มาดิมาดิมานี่ มานี่มานี่ เรามาทางนี้หน่อยดิเราจะวนไปเรื่อยนะครับ
ไม่ต้องฆ่ามันหรอกมัน
มา
ก็แตกในเกม
นี่เราเจอต้นไม้แล้วครับผม
ไปก่อนได้ปู
มาบิ๊กเราจะทำลายกัน
ไอ้บอสมึงมีอาหารไหมกูอะไม่เหลือสักหัวใจเลยเว้ย
เอาดีว่าไม่เหลือเท่าหัวใจ
จริงๆมึงดูในมือถือกูดิ
เดี๋ยวพี่ช่วยทำให้มันหายไปหมดเลยนะ
มึงดูในมือถือกูดิ
อ่ะไปแล้วขวานเหล็กกูอ่ะขวานหินอยู่นะ
เอาอยู่ในตัวกูมั้ง
เอามา
ไม่มีอยู่บนนู้นอ่ะเพราะมึงฆ่ากูกระโดดกัดคอกูอ่ะ
งั้นก็ช่างมัน
ไอ้เหี้ยบอส ขออะไรกินหน่อยได้ไหมกูศูนย์หัวใจเนี่ยกูศูนย์หัวใจกูไม่เหลือ
ไม่มีไม่มีกูบอกไม่มีไม่มี ไม่มี
ขอเนื้อซอมบี้หน่อย
ไม่มีไม่ให้
มันฝรั่ง
ไม่มี เฮ้ย
นี่
นี่ไงเราขุดดินแล้วไปปลูกต้นไม้ไง ดิน อ๋อเพิ่งเห็นดินเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยทุกคน เฮ้ยอ่ะเมื่อไม่ไหม
ก็กูฆ่าแมงมุมเยอะไง เอากู save ได้
กูว่าตาย
ไอ้
เอาของทั้งหมดมาไอ้ที่อยากแม่จะเอาไปไหน เฮ้ยพี่สมควรแก่การยัง
EP 1เราจะมี EP ถามว่าจะมี EP ต่อไปก็คือขึ้นอยู่กับยอดไลค์นะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนดูอ่ะถึงจะมี
โอเคคน
EP ต่อไป
ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็
แล้วก็
ใครอยากให้มีต่อ กดไลค์ผม กดไลค์แล้วก็ นั่นแหละ อย่าลืมอ่ะกดไลค์กด sub กด subscribe โอ้โหนี่ทำไมวะ โอ้ย